สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะ มาถึงก็ไม่รอช้าเลยเนาะ ครับลุยเลยเนาะ อร่อยไหมฮะใช้ได้อยู่
กินแล้วปะ
กินแล้ว ลุงพันธุ์ทำอะไรเนาะนี่
นี่อะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ก็อีกวงหนึ่งนะ FC
มา โอ้ยลูกควายอันนั่นนะ
โอ้อุดมสมบูรณ์นะเดี๋ยวนี้มีดูดเสียงด้วย
ไม่ได้
ระยะ 1 กิโลดูดได้หมดเลย
พี่บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรกัน
โอ้ไม่ต้องใช้ใหม่
เสียงดังฟังชัดอยู่แล้ว ของผมไม่ต้องคงไม่ต้องจำเป็นนะครับใช่ไหม
มาต่อกัน
เป็นไหนลุงพันธุ์ให้เนี้ยให้ซอยอยู่บ่นี่ เอาบ่ โอ้แจ้วสนะ
เร็วเร็ว
โอ้จะกินตับหมู
รถใครอ่ะ รถต้องพงไม่ได้ดีกว่า
เจาะทุ่งมือนะกันนาย
ไปดูเมื่อวานว่า
ต่อไปเลยวัน
ส่วนเที่ยงวันนี้
ไหนกินต่อนั่นจะรู้ไหมต้องลอง
ฮะที่ไม่เลยบ่
ทำโอ้ย
มันแย่งที่มือเนาะเลย
อะไร
อีทุ่งเจาะนะอายตัวพี่นะ
ส่วนที่มัดปากนะ
นั่นเห็นไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโดนแล้ว
บอกไว้
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โหเขากินขยะ
พอไม่เอาอันนี้เซอร์บ่
แต่ผมไปช่วยยกขยะช่วยลุงพันธุ์ก่อนวันนี้นะครับลุงพันธุ์อยู่ลุงพันธุ์ก็
ถุงดำเขาหมดแล้วบ่
รับหน้าที่นะ
เดี๋ยว
ตั้งนั่นเหรอนี่มันตั้งนี่เกะกะครับ
5-2 5-2
มาย้าย
บอกว่ากินข้าวเสียก่อนค่ะ
ฟังกันเนาะ
นี่เป็นทางใดได้จอกจ้ะ มันได้ปิ้ง
เต้เบียร์ต้มมันบ้าน
เอาเหรอ อ๋อ
อันนั้นไม่มีถุงดำใส่บ่พี่เสือ
ไม่มีไม่ถนัดด้วยแหละ เราไม่ถนัดใช้ถุงมือ
ที่บอกขยะเทศบาลนะ
อันนั้นน่ะเก็บอันนี้ใส่เสียได้นะมันยังไม่เต็มน่ะ
นั่นแหละ
นี่พี่เก็บอันนี้ใส่ เสียได้
จับให้หน่อย
จับ หยิบไปเลย สี่ถุงให้กว้างๆนะครับ วันนี้ลุงพันธุ์มีใครไปด้วยอยู่บ่
ฮะ
เอาอาสาสมัครไปช่วยยกอยู่บ่
โอ้ยเชิญเชิญเชิญ
ครับเดี๋ยวจะไปช่วยเนี่ย
ยิ่งเยอะยิ่งดีบ่
เดี๋ยวนี้ก็จะมีแอดเสือกับแอดปนาไปช่วยยกลงนะ
แบกให้หน่อย
จับมือนึง
ทำไมไม่วางกล้องล่ะพี่มนา
โอ้ยไฟบริอาคากล่องไหม เอา เคลียร์ขยะบริเวณให้เกิดความสะอาดสวยงาม ลุงพันธุ์อยู่ที่ไหนความสะอาดอยู่ที่นั่นนะ ลุงพันธุ์คนรักความสะอาด
มีอะไรที่ป้าไทยบ้านอยากทิ้งเป็นพิเศษไหมครับ มีอะไรไหมฮะ
มีแต่ของคนอื่นไม่มีของคน สองอย่างนี่คืออย่าทิ้ง เตาย่างปลามาแต่งซื้อมานั่น
ช่วยกันคนละไม้คนละมือหยิบจับช่วยกันเอา โอ้กินแห้งอีกขยะที่อะไร
เอา มันก็ต้องมีกลิ่นนิดนึง
ก็ได้กินเขาไง เอาบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ที่แบบ ใกล้จะครบ8 นาทีแล้วเดี๋ยวครบ8 นาทีผมก็จะช่วยเต็มที่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถ่ายไปก่อน
3 นาทีก็ไป
เราไปแปลที่นี่ก่อนนะ
3 นาทีก็ไป
อันนี้ต้องหามไปตั้งไว้ข้างนอก
อันนี้ไว้ใส่ของนะ
งัดไม่ได้
โอ้นี่
เอาไว้ใส่ของไหมมันดูหนาดีนะ
ไม่เย็บมันไปหมด
เสียดาย
เอาถุงใหม่เลย
เดี๋ยวจะขอนิดนึงแป๊บหนึ่งขอเสียดายกระสอบนี้เอาไว้ใส่ของได้นะมันหนาดี โอเค มันหนาดี
กำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้สามัคคี
เสียดาย พับเก็บไว้
คือพลังนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือวันนี้ ในก็เต็มที่ฮะ
เอาไม่ใช่แล้วเนี่ยเห็นดูเหมือนจะใช่
โอ้ย
เป็นอย่างไรบ้างความรู้สึกยังไง
กี่นาทีแล้วคลิปนี้
หยิบใส่หน่อยฮะ
หยิบใส่บ่
หยิบนั่นเลย
เออเอามาสิแล้วหยิบใส่ให้
สี่เอาอีกนาน
ผมก็จะเป็นพวกของที่เราไม่ค่อยได้ใช้กันเนี่ยทิ้งไปเลย ทดสอบสีนะ เอาขอลงคลิปก่อนนะครับบรรยากาศวันนี้ช่วยกันเก็บขยะนะ คลิปนี้ก็มีของมาส่งให้นิกกี้นะฮะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เอาใส่นี่เลยใส่นี่เลยไม่ต้องเก็บเอาไว้
เสียดายอ่ะ
ถ้ามัน
มันใช้ได้ไหมล่ะมันขาดแล้วนะ
ใส่ได้ก็ใส่
มันใช้ไม่ได้แล้วล่ะเก็บ
เป็นถัง
โอ้
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้นิกกี้นอนใต้ถุนบ้านลุงจิม
สวัสดีครับ
โอเค นี่แหละเดี๋ยวไปปูให้
ทิ้งให้หมด มันไม่ได้ใช้งานไม่รู้เก็บไว้ทำไม
เก็บไปเถอะทิ้งไป
ตอนนี้กลิ่นมันก็จะ ตลบอบอวนนิดนึง
มาเสือ
เอาขึ้นไปทั้งถังเลย เอาไปหมดถังเลย
อ๋ออะไรที่เป็นถังคือยกถังไปบอก
มันไม่มีถุงขยะนะไปทั้งถังเลยเพราะว่าเราไปถึงโน่นเราดำเลย
เอาปะ โอเค
หมดแล้วเนาะตรงนี้
โอเคไหมเดี๋ยวตรงนี้ดินมันลงดินมันลง ระวังดินลง
หนึ่ง
เดิน
สองสาม
ค่อนข้าง อ่ะหมดป่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอ้ นั่นยังเมื่อกี้